สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาดูค้างถั่วนะ ถั่วอินทรีย์ที่ปลูกเอาไว้ ตอนนี้อายุประมาณสองเดือนนะ ได้เก็บกินแล้ว นี่นี่ฝักเขาฝักเขาเดี๋ยว ไปไหนแล้วล่ะ อันนี้ฝักน้อยๆนะ ยังยังยังไม่ใหญ่ นี่ นี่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  นี่ อันนี้ก็ยังไม่โตเต็มที่ นี่ที่พื้นก็มี ที่พื้นก็มีเนี่ย เนี่ย เดี๋ยววันนี้จะได้เก็บไปทำกับข้าวแล้วนะ เราได้กินถั่วที่เราปลูกเอง ไม่มีเคมีนะ ถั่วฝักยาวที่ตลาดอะเขาบอกว่ามีเคมีเยอะใช่ไหม แต่นี้เราปลูกเอง เราใส่แต่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยก็แล้วก็ปุ๋ยใบไม้ ปุ๋ยหมักที่เราหมักเองนะ นี่ ได้สี่ห้าฝักแล้วมั้งนะวันนี้ เดี๋ยวเก็บดูก่อนนะ ว่าจะได้สักกี่ฝัก นี่น่ากินเนาะ น่ากินไหม กินไหม ยาวเชียว